ผู้หญิงเวลาเขาคุยก็ต้องลองจับเนื้อต้องตัวก่อนอะโนเอ้ยมโนลูโนเอ้ยมโนลูพระสุทนจับหู
โนลูยืนเฉย
ไอ้กบคืนนี้กูได้เมียแน่จับหูนี่ยืนเฉยเลย
ล่อแม่งหลังตลาด
เออ โนเอ้ยมโนลมอโนเอ้ยมโนลมพระสุทนจับนม
โนลมยืนเฉย
ไม่ขัดขืน
ไอ้กบ จับนมยังยืนเฉยเลย
เด็กมันเต็มใจ
เสร็จกูแน่ลอยลืมทีเนี้ยอโนเอ้ยมโนลีโนเอ้ยมโนลีพระสุทนจับ
ฮะ
กาลีชอบใจ
ไอ้เหี้ย
นี่สงสัยห่างมือมานาน
กู จับหน้ายืนเฉยจับนมเฉยพอจับไอ้นั่นน่ะดีใจเชียร์อ๋อนี่
เนี่ยล่องเลย
ดู
เนี่ยเดี๋ยวดูคู่กู
เกี้ยวเหรอ
มาจากบ้านลม
มาจ้ะวะ
เนี่ยแต่งแต่งตัวมันต้น
Colorful
แต่งตัวมันต้นไทรชิบหาย
ทำไมกูกูลายตาก็ชุดมึงเถอะ
ทำไมแล้วมันเป็น colorful
ฝนก็ไม่ตกลุ่งกินน้ำเลย
ว้าย
ไอ้ห่าลุงกินน้ำที่ไหนอีเนี่ยกินลุงไม่เห็นเหรอ
ว้าย
มาจากตูตะ
มาจ้ะ
โอ้ยตัวตาชื่อน่ารักเนาะ
ไปรู้ชื่อจริงได้ไงวะ
เดี๋ยวเต้นเอาเอาเต้น
ไม่ไม่เกี่ยวกับมึงเกี่ยวกับกูนี่
โอ้ย
ครับ อ่ะ โชว์แม่แม่ๆเขาสักหนึ่งกระเบื้องขอบคุณครับ
โอ้ยหน้าไว้หน้าไว้ตาด้วย
จบไปแล้วครับคางคกผสมพันธุ์กับกบให้กบมาตกพอดี
แม่งเอ้ยระเบิดถังขี่กูเลย เธอจะรุนแรงอะไรขนาดนี้
ว้ายขอโทษทีจ้ะพี่ต้องใช้สะโพกลืมไป
หืม
ต้องมันต้องใช้สะโพกเมื่อกี้มันเด้ามันดีไปหน่อย
เสียงมึงเป็นอะไรแมงป่องตอดหลอดลมเหรอจ๊ะ
อ๋อ ก็คุยกับผู้ชายพอคุยกับผู้ชายก็ต้องเสียงเล็กเสียงน้อยนี่จ้ะ
เอางี้เขาบัมเนี่ยเขาบัมแค่เอวพอ
เออ
มึงไปทั้งบ้านเด้าเลยอะ
อ๋อขอโทษทีพี่เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหม
นี่มาดูลูกกบครับนี่บัม
เฮ้ย ชมการเต้นลอดขาจากน้องไทยไปดูหัวหลุดนะลูก ไม่เป็นไรสวยต่อ ลอดขาอีกรอบ
ยังไหวอยู่ครับนี่มาสลับกันบ้าง
ดูน้องกบเต้นลอดขา บ้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น็อกเลยมั้ง
กบ กบ
ทำไมล้มไปอย่างนั้นล่ะพี่โก้
อะไรนะ
ทำไมถึงล้มไปอย่างนั้นล่ะจ๊ะ
มึงใครเนี่ย
ว้าย
จำไม่ได้เลย
รับรางวัลก่อน
ของทำไม
รับรางวัลขอบคุณมากนะครับ เมื่อกี้แม่ฝากพระมาให้นะครับ นี่องค์นี้นะครับ แม่ทองจริงป่ะแม่เนี่ยจะได้
ของแท้
ของแท้ต้องบิณฑบาตได้ดิขอบคุณครับ
อะไรวะ
ขอบคุณมากครับ
คุยกับใครไป
ไม่รู้ คุยคุยกับพระ
อ๋อ
ขอบคุณนะครับ
อ๋อ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ ที่มีมอบให้น้องเติ้ลนะครับ วันนี้ก็เต็มที่นิดนึงนะครับ
ไอ้เตือน FC มึงน่าติดตามว่ะ
เออ มึง FC นั่งติดตาม
เออ
มึงลองติดตามมาติดคุกแน่ยังไม่ถึงที่แปดเลย
ก็ดีใจนะพวกเราได้มาโคราชอีกครั้งนะครับ เมื่อคืนก็แสดงที่โคราชแต่ว่าไกลจากที่นี่เนาะ
ครับ ปากช่อง
ปากช่องนะครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องชาวตลาดแคนะครับ ที่มาให้กำลังใจทีมงานบ้านบารมีนะครับ
ครับ
บ้านบารมีก็
อ๋อ นี่ของกูนี่
รู้สึกว่าชาวโคราชก็เหมือนบ้านหลังที่สองนะฮะ
ญาติพี่น้อง รับรางวัลสักครู่
โอ้โห ขวัญใจชาวเกษตรกร สารพัดที่มึงจะหาได้ในตลาดสด
ก็เล่นตลาดแคเนาะ
ที่นี่แหละ
หนู
ใครไม่แคร์ตลาดแคร์
ขอบคุณครับ พี่เอาแค่ตังค์ได้ไหม อันนี้พี่คืนได้ไหม
ขอบคุณนะครับ แง่ข้าวโพดนะครับ
ให้กูมาเหมือนย่าเนี่ยว่ากูเป็นควายมั้งเนี่ยดูดิ
เขาให้ก็ดีแล้ว
ดีแล้วขอบคุณครับ
โคราชก็เหมือนบ้านหลังที่สองของพวกเรานะครับ
โอ๊ยถูก
อะไรล่ะ
กูลางไม่ดีซะมั้งกู ขนาดข้าวโพดยังหลุด
วันนี้ใกล้บ้านพี่กบใช่ไหม
ใกล้บ้านนี่บ้านเกิดผมเลย
เอาบ้านพี่พี่เกิดที่หนองแคเหรอ
หนองแคไหนตลาดแค
อ้าวตลาดแค
หนองแคมันอยู่กรุงเทพนู่น
เอาเหรอ
ไปทำไมรถติดจะตายห่า
อันนี้เขาเรียกว่าตลาดแค
ตลาดแคโนนสูง บ้านพี่เกิดโนนสูง
โนนสูง
นั่นเด็เสียแรงที่เกิดที่นี่ได้แค่เนี้ย
คนที่นี่
นี่เล่นบ้านเกิดเหรอได้แค่นี้เอง
เออ นี่ได้แค่นี้แหละ
กระจอกนี่มึงดูลูกเขยเขามาเล่นเขาต่างที่ต่างถิ่นมึงดูเขาได้ดิ
เออ
โอ้โห
เออ
เยอะแยะเอาไปเถอะ ถือว่ารับเขยใหม่
เอาไปอะกูก็ไม่ได้ไปไหนแล้ว
เอาไปใครอ่ะ
เอาไปไหนล่ะ
เก็บเงินไปขอเขานี่
ไม่ต้องห่วงถ้าเกิดว่างานพี่จริงๆ เดี๋ยวแห่ตั้งแต่โคราชไปบ้านโป่งเลย
โอ้โห
นั่งรถนี่นะ
เดินไม่สิรออะไรแล้ว
โอ้โห ชิบหายแค่เดินถึงสีคิ้วกูไม่ฟกหมด แม่งเอ้ยสีคิ้วเดินงี้เลยกู
ดีใจดีใจวันนี้ดีใจที่แฟนๆลิเกแต่ว่าแม่ๆพี่ๆน้องๆได้มาให้กำลังใจเราเยอะ
เยอะมากใช่
ครับเยอะมาก
มีน้องคนหนึ่งนะน้องเสื้อดำเนี่ย
อะฮะ
ไหน
พี่กบลองเอาไมค์ไปให้กับน้องให้น้องเขาหน่อย
อะคนนี้
คนไหน
เสื้อดำเนี่ยเสื้อดำเนี่ย
เหรอ นี่ไง นี่ไง
ถามว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกน้องเติ้ลว่าอะไร
อะเมื่อกี้เรียกพี่ว่าอะไร เมื่อกี้ก็ไม่ได้ฟังเหมือนกัน
เรียกพี่เติ้ลว่าไง
พี่เติ้ลพ่อน้องอีหวา
อันนี้ออกมาจากใจเลยครับเนี่ย
เสียงใสเรื่องเรียนกัน
ไอ้เติ้ล
เป็นไง
รู้ไหมว่าเขาแบบว่าเชียร์มึงเต็มที่นะ ตอนเมื่อกี้เนี่ยพี่ไปรับรางวัลไง แล้วเองออกมาพอดีเขาตะโกนเลยพี่เติ้ลพ่อน้องยี่หวาพ่อน้องยี่หวาอย่างเงี้ย
กูถึงว่าวันนี้แต่งหน้าแต่งตาดูแจ่มใส
ทำไมอ่ะ
มาพร้อมหน้าพร้อมตาครบครอบครัวไง
ครบครอบครัว
พ่อแม่ลูก มึงทำไมไม่เอาลูกเอาเมียมึงไปนั่งข้างมึงวะ กูต้องให้กูนั่งเฝ้าเนี่ย
วันนี้
แล้วคนมาลุมถ่ายรูปกูนึกว่าพวกมาโชว์งู
วันนี้กูกะว่าเอามาไม่ให้กูได้ผุดได้เกิดเลยแล้ววันเนี้ย
เออ
มากันหมดเลยอะหนูเมื่อกี้เรียกกันนะพ่อน้องยี่หวาเหรอ
ใช่
ไปหลังลงต่อยกับพี่ไหม
นะ
เฮ้ย
เด็กน้อย
ไม่รู้กันนั่นแหละเด็กเลยได้เก่งไงคนโตกูกล้าไหมล่ะ
เออ
พี่
ตก
ไม่ต้องคุยกับหนู
เออน้องบอกเอาไหมล่ะ
นี่ เขาไม่ได้กลัวนะ
เออ
ฮะ
ขิงหนึ่ง
ท้าใครไม่ท้าท้าเด็กโคราชเหรอ
เอาไหมล่ะ ต่อยพี่ไหมล่ะ
เออ
ต่อยกับพี่ไหมเอาไหมล่ะ
เออเออ
เอาเอาเอา
เออ
เออ
นี่ของเมืองโคราชนะเว้ย เมืองหญิงกล้านะเว้ย
ของแท้ของแท้
หนูบางทีพี่ก็เล่นมุกมันเป็นมุกลิเก
นี่แหละผู้หญิงโคราช
ฮะ
เออจบไปเล่นมุก
เออ
จ้ะแต่ไอ้มุกเมื่อกี้ไม่ต้องเล่นนะไอพ่อน้องยี่หว่าไม่ต้องเล่นนะไม่เอานะ
น่ารัก น่ารัก น่ารัก
เออ วันนี้ก็รับชมให้จบท้องเรื่องนะครับ แสดงก็เต็มเต็มที่
ตีสอง ตีสอง
ที่สอง
เอ้า
โอ้โห
ทำไมทำเสียงดีใจขนาดนั้นน่ะ
กูดูเหมือนคนดีใจตรงไหน แต่ล้อเล่น แต่ไม่ได้ถ้าที่อื่นเนี่ย ผมอาจจะงองแง
ครับ
แต่ถ้าโคราชเนี่ยผมเต็มที่เพราะว่าบ้านแฟนผมเอง
อันแน่
ไอ้เติ้ลมันก็เต็มที่บ้านเมียมัน
เฮีย
ไม่ใช่เมียกู
ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ล
อะไร
เดี๋ยวดึกๆ มึงย้ายลูกย้ายเมียงไปนั่งฝั่งมึงนะ
ไอ้เติ้ล
ไอ้ก๊อฟเมื่อกี้ออกจะออกจะเล่นลิเกไปยืนมายี่หว่าลูกพ่อยี่หว่า
เออหยอกลูก
ไอ้เติ้ล
กูเห็นกูเห็น
มึงไม่ต้องไปเถียงเขาหรอก มึงก็ยอมรับไป แล้วก็มาอยู่โคราชกับกูสองคนกูจะได้มีเพื่อน
มาอยู่ทำไม่อยู่ทำไมไม่อยู่ไม่ได้ฉันไม่ได้เป็นพ่อยี่หวา
ไม่ได้เป็นพ่อยี่หวาใช่ไหมล่ะ
ฉันเกิด เออ
แต่เป็นผัวไอ้ขวัญ
อ่ะ
อ้าวมึงจะรับไหมอ้าวถ้ามึงไม่รับกูเอานะเนี่ยเอา
เอ้ย
เรานั่งใกล้กูด้วยกูก็กระชำเลืองด้วย
เห็นอะไรบ้างอะ
โอ้โหหลายอย่างเลย
แต่คืนนี้สนุกแน่นอน
แล้วหันมาใส่ถุงน่องคาง
กู
แม่งหันไปทางอื่นก็ไม่หัน
กู
หันมาใส่ถุงน่องแล้วมันนุ่งผ้าถุงก็หันเงี้ย
มึงก็เลยไม่ดู
ดูได้บ้าจ่ากูเห็นเม็ดถั่วแดงด้วย
เห็นอะไรนะ
เม็ดถั่วแดง
อ๋อ ในบ้าจางอะเหรอ
อืม
มีกี่เม็ดวะ
เม็ดเดียวมั้ง ใส่ไม่ถึงปุ๋ยเม็ดนี่
ไอ้กบ
ไม่ได้
ไอ้กบหยุดเล่นก่อน
อะไรอ่ะ
หยุดเล่นก่อน
ทำไม
โดนเส้นอินทิรากูแล้ว
เออ มาแล้วยัง
เมื่อกี้
ตัวเอง
หัวเราะกันอีก
ไม่ใช่
อินทิราบอกว่ากูอยากเป็นดำดงแย่แล้ว
อย่าพูดนะอย่าพูดนะ
นี่เห็นไหมในคนโคราชของแท้เขาดูลิเกแบบนี้
ทำไมอ่ะ
เออ
มึงก็ดูไปเลยปูเสือดูดิ
เออ
เออถ้าถ้าภาคกลางเขาจะนั่ง
นั่ง
นั่ง
เก้าอี้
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 นั่งเก้าอี้แล้วก็นั่งไขว่หางไง
อ่า
มีกระเป๋าใบหนึ่งวางตรงนี้
วางบน
เออ
มึงเล่นขำไม่ตายเขาก็หัวเราะอยู่แค่นี้
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นมาเล่นโคราชอ่ะ
มึงก็ดูอะไรขำบฟันผีเข่ามันดูแล้วนั่งเนี่ยใกล้สำไหนเหงียนสำไหนกูก็ดู
เขาชอบเขาชอบ
ชอบ
ขอบเวที
ครับผม
แต่วันนี้ก็
ขำ ฮะ
วันนี้มาโคราชผมไม่เคยมางานไหน แล้วของกินให้ลิเกเยอะขนาดนี้มาก่อน
โอ้ลงทานข้างหลัง
หลังโรงพี่นุ
นี่
มีทุกอย่างมีอะไรมั่ง
มีเมื่อกี้กูไปต่อคิวตำส่ง
เออ
ต่อไปต่อมาแม่งได้กินข้าวมันไก่ เด็กน้อยมันเด็กน้อยมันเบียดกูนั่นเหรอ
ต่อยังไง อ๋อ
กูติดใจคนตำส่งเด้อ
ไม่รู้ทำไมวะ
อุ้ยเสียงอย่างดี
เออ
ตำไปก็อุ้ยจักเป็นอะไรนักหนา
เขา
ไม่ใช่
มันเป็นลีลาการตำของเขา
ก็เลยไปดูครกเลยที่โดนของเจ้าของ
แต่แม่เขาใจดีนะ แม่เจ้าภาพเนี่ย
แม่ประเทืองแม่ประเทือง
แม่ประเทือง
แม่ประเทืองจ๋า โอ้ มาดูลิเกครั้งนั้นนานแล้ว แล้วก็มาเนี่ยมา
ชุมพวงเออเออ
ชมพวง ขอบคุณมากนะแม่นะที่มาดูอ่าลิเกมานะครับอ่ะพอลิเกเล่นก็นั่งไม่มองลิเกซะงั้นเนี่ย
แม่แกวัยรุ่นนะ
รู้ได้ไง
ทำไมอ่ะ
เอ้ามาดูลิเกใส่เสื้อใส่เดียวเลย
จะบ้านะคอกระเช้า
วัยรุ่น
แม่เที่ยวกลางคืนเก่ง
ทำไมอ่ะ
แต่สายเดี่ยวอะไรคอกระเช้า
อะไรนะ
อ่า
แม่ ไม่ต้องพูด
เฮ้ยโอ๊ยเจ้าภาพ
เอาเจ้าภาพ
เฮ้ยรีบเล่นเถอะ
ทำไมอะ
อินทิราอยากแปลงร่างเป็นดำดงแล้ว
แปลงฉากนี้เลยได้ไหม
เนี่ยพอเห็นฮาแล้วตังนิดตังนิดเลย
นั่นๆๆ
อินทิรา วันนี้เราสองคนของรักกันเป็นเวลานาน ไม่ว่าวันข้างหน้าจะพบเจออุปสรรคสิ่งใด ข้ามาสวินจะขออยู่เคียงข้างเจ้า ไม่หนีจากเจ้าไปไหนอย่างแน่นอน
เพคะ
แต่ว่าวันนี้มันถึงเวลาที่เราสองคนต้องแยกทางกัน จากกันครั้งนี้จากกันแค่กาย หัวใจเราจะไม่จาก ก่อนจากพี่จะมอบแหวนวงนี้ให้เป็นแหวนแทนใจ อยากพี่เห็นหน้าอินทิราคาใด พี่ต้องเห็นแหวนอยู่ในมืออินทิราคานั้น ดูแลตัวเองให้ดีนะ อีนางเอ้ย
ชักเริ่มได้แล้ว
โชคดีนะอินทิรา
โชคดีเพคะ รักษาพระวรกายด้วย
สักวันหนึ่งเราจะได้พบกัน ดูแลตัวเองให้ดีนะ
จ้า
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ไว้เจอกันนะอันนี้พี่ให้เอาไว้ใช้
และแล้วองค์มัสวินก็ลาอินทิรากลับสู่มาตุภูมิแผ่นดินท่านผู้ชมครับ จากกันวันนี้เพื่อมีวันหน้า ย้อนกลับ.